ชาวตำบลหนองบัวร่วมกับมูลนิธิอนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชบ้านเสม็ดงามครับจัดขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุเพื่อประดิษฐานในพระมาลาพร้อมจัดพิธีอัญเชิญในเดือนเมษายนนี้ครับ ที่บริเวณสะพานบ้านเสม็ดงามหมู่ที่ 1 ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนายกล้านรงค์พงษ์เจริญนายอำเภอเมืองจันทบุรีได้มาเป็นประธานในพิธีรับมอบพระบรมสารีริกธาตุจากนาวาโทนฤมิตรสุขสมิติอดีตผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 1 โดยบัญชาการนาวิกโยธินค่ายตากสินจันทบุรี เพื่ออัญเชิญไปเป็นสถานที่แท่นประดิษฐานชั่วคราวหน้าอนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชบ้านเสม็ดงาม โดยมีพระครูอนุกูลธรรมธานีเจ้าวาดวัดหนองบัวพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิและพุทธศาสนิกชนรอต้อนรับ พระบรมสารีริกธาตุคือพระอัฐิของพระพุทธเจ้าซึ่งเดิมประดิษฐานอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานคร แต่มีดำริของคณะกรรมการมูลนิธิอนุสรณ์สถานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชบ้านเสม็ดงามจังหวัดจันทบุรี ขอประทานจากพระสังฆราช ต่อมาได้รับพระราชานุญาตโดยพระเทพสารเวทีผู้แทนพระสังฆราช นอกจากนี้คณะกรรมการมูลนิธิให้จัดมีการแห่ไปที่บริเวณศาลาพระมาลาสมเด็จพระเจ้าตากสินเพื่อให้ประชาชนได้มาทำการสักการะบูชาระหว่างวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2555 ถึงวันที่ 8 เมษายน 2555 โดยขบวนจะประกอบไปด้วยขบวนแห่ด้วยรถม้ารถยนต์และขบวนสมทบจากพุทธศาสนิกชนและนักเรียนในพื้นที่อย่างสมเกียรติ อันแสดงถึงพระคุณอันสูงยิ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมสารีริกธาตุซึ่งถือเป็นมงคลวัตถุสูงสุดทรงอานุภาพที่สุดที่จะพึงหาได้ในโลก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงอธิษฐานไว้ก่อนปรินิพพานเพื่อให้มนุษย์เทพพรหมทั้งหลายได้สักการะบูชาและถือได้ว่าเป็นเครื่องน้อมไปสู่สวรรค์พรหมและนิพพาน ซึ่งอานุภาพของพระบรมสารีริกธาตุสามารถป้องกันพยันตรายต่างๆถือได้ว่าเป็นยอดสิริมงคลแก่บุคคลและสถานที่ต่างๆซึ่งเป็นเสมือนตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วย ส่วนพิธีใหญ่ทางคณะกรรมการจะได้จัดกำหนดพิธีอัญเชิญเพื่อประดิษฐานบนยอดพระมาลาอีกครั้งหนึ่งครับ